เรามาต่อกันที่เสียงควบนะคะ เสียงควบเนี่ยเราจะใช้ตัวยะ ยุ โย เล็กนะ เล็ก ผสมกับอักษรแถวอินะ แถวอิ โดยจะออกเสียงรวมกันเป็นหนึ่งจังหวะ ยะ ยุ โย เล็ก หมายความว่ายังไง สมมุติว่าช่องตัวอักษรหนึ่งตัวเนี่ยเวลาเราเขียนเราจะเขียนเต็มสี่เหลี่ยมนี่เลยใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่ายะ ยุ โย เล็กอะเราก็จะเขียนเล็กๆตรงนี้ห้อยไว้ โอเคนะ มาดูในกรอบนะคะที่อาจารย์ให้มาแน่นอนว่าแถวอิใช่ไหมคะ ก็เริ่มจากคิก่อน คิกับยะใช่ไหมคะ ยะตัวเล็กนะ อาจจะดูเท่ากันแต่มันไม่เท่านะคะ คิกับยะเป็นคยะ คยะ คิว เคียว คยะ คิว เคียว และแน่นอนว่าถ้าใส่เต็งๆก็จะเป็นกะ กิว เกียว กะ กิว เกียว มาอันที่สองตัวแถวตัวชิบ้าง ตัวชิถ้าเอายะไปใส่เป็นชะ ชุ โช ชะ ชุ โช และถ้าใส่เต็งๆก็เป็นจะ จุ โจ จะ จุ โจ ตัวนี้ออกเสียงเป็นตัวชอช้างใช่ไหมคะ ชะ ชุ โช ชะ ชุ โช โอเค ตัวนี้ตัวนี้เนาะ นิกับยะออกเสียงเป็นเนีย เนีย นิว โน เนีย นิว โน เนีย นิว โน โอเค ต่อมาตัวฮินะคะแถวตัวฮิเป็นเฮีย ฮิว เฮียว เฮีย ฮิว เฮียว โอเค แล้วก็ถ้าตัวฮิเนี่ยใส่เต็งๆก็จะเป็นเบีย บิว เบียว เบีย บิว เบียว ตัวฮิถ้าใส่มารุก็เป็นเพีย พิว เพียว เพีย พิว เพียว โอเคนะคะ ยังมีต่อนะ ถ้าสมมุติเป็นตัวมิก็จะเป็นเมีย มิว เมียว เมีย มิว เมียว ส่วนตัวลิก็จะเป็นเดีย ดิว เดียว เดีย ดิว เดียว โอเคนะคะ ทีนี้เนี่ยอยากจะให้ระวังเรื่องของการออกเสียงให้ดีนะคะ ทั้งเสียงสั้น1จังหวะ แล้วก็เสียงยาว2จังหวะ เพราะว่ามันจะมีผลต่อความหมาย ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ซ้ายมือนะตัวแรกก่อน ตัวนี้เขาให้คะ ชิ ยะมา เวลาอ่านออกเสียงจะเป็นคาชิยะ คาชิยะ คาชิยะหมายถึงร้านขายขนม ทีนี้มาดูขวามือบ้าง เขาให้คะมาตัวแรก ส่วนตัวที่สองเป็นเสียงควบชะ ชะ คาชะ คาชะ หมายถึงตู้สินค้านะคะ เอาใหม่นะ คาชิยะ คาชิยะ ร้านขายขนม คาชะ คาชะ ตู้สินค้า มาดูข้างล่างบ้างนะคะ ข้างล่างเขาให้ซ้ายมือนะ บิ โย อุ อิ อืมาใช่ไหมคะ เวลาอ่านตัวลูกศรสีแดงเนี่ยเราลากเสียงยาวเป็น บิโยอิง บิโยอิง มีความหมายว่าร้านเสริมสวยนะคะ มาดูขวามือบ้าง ตัวแรกเนี่ยเป็นเสียงควบเบโยเบโยทีนี้มีอุต่อท้าย ตามด้วยอุ อิ แล้วก็ตัวอืใช่ไหมคะ อ่านออกเสียงเป็นเบโยอิง เบโยอิง โอเคนะ ตัวข้างหน้าอ่านว่าบิโยอิงบิโยอิงร้านเสริมสวย ตัวขวามือบิโยอิงบิโยอิงโรงพยาบาล เห็นไหมคะ การออกเสียงนะคะ 1 จังหวะแล้วก็ 2 จังหวะยาวเนี่ย มันจะมีผลต่อความหมายให้ระวังให้ดีนะ